สวัสดีค่ะ มาพี่ เข้าป่าอีกแล้วจ้ากับคุณประกรณ์ ป้าจ้ะมื้อนี้ Farang Fang Kong พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้าตากันล็อกแรกล็อกแรกหาเห็ดเนาะจ้าเนาะปะ มาไปเบิ่งน้ำกัน เห็นแล้วจ้ะคุณประกรณ์แล้วเหลียวเห็นละ อยู่ใกล้ๆติดทางเลยจ้ะอันนี้ นี่จ้ะ ดอกนี่ติดทางเลยเนาะ นี่เด้ปิ้วจุบ <laughs> อ้าวเถ่าแม่นเผิงเหลืองเฮาว่านี่เผิงกินบ่นี่ ใช้จับเบิ่งก่อนเด้อเจ้าแม่นเผิงขมเผิงซาตานบ่นี่โอ้ยเผิงขมกินไม่ได้นะคะกินบ่ได้เด้อจ้ากินบ่ได้อย่ากิน ใส่ โอ้ เออเผิงเหลือง แต่ว่าเน่าข้างหนึงและจ้าบ่เอาเด้อจ้าเด้อนั่น เน่า โดนพ่อดอกหนึงก็เน่าจ้าบ่เอาจ้า จ้า โอ้เบิ่ง มันเอาได้บ่นี่น่ะจุ่มนี่น่ะ พุ่นน่ะ สามดอก โอ้ เอาบ่ได้เด้อจ้ะเน่าละ นี่ยังเกาะเขาห้องอัน นิ่มแล้วหนนะ นิ่มเดี๋ยวเถ่าเบิ่งเนี่ย กีมกันคืนอยู่ นิ่มแล้วบ่เอาจ้ะ จุ่มกันคืน จ้าอุ้ยนี่ดอกหนึ่งพอมึง เกือบเหยียบนี่คุณประกอบเราบ่เห็น พากันเห็นพุ่นจ้ะพุ่นดอกอยู่ตั้งอยู่พุ่น ดอกนี้บ่เห็นบาทนี่ นี่ ข้างทางเลย กลางทางเลยจ้ะบ่แม่นข้างกลางเลยบ่ต้องไปย่านหยังเด้อจ้ะบ่มีหมามาเลย ช่วงนี้บ่มีไผมาหรอกจ้ะหมูหมาก็บ่มา นี่ นี่ เฮ้ยผึ้งเหลืองแกงแซ่บอยู่คือกันจ้ะโอ้ยแม่นหยังอยู่ใต้บ่ มีอะไรไหมอ๋อบ่ใช่ นี่กินได้พอดีจ้ะ แซ่บ กรุบกรอบๆอยู่จ้ะ มีอีกบ่หาเบิ่งดู อยู่น้ำหญ้านี่แหละเฮาหาบ่เห็น ขึ้นอยู่น้ำหญ้าบังอยู่นี่นะจ้ะ ถ้าก็หาบ่พอซั่นต่อ ป่าเฮา บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ ช่วงนี้ก็ มีแต่หญ้าซื่อๆ แต่ว่าหม่องเก็บเห็ดแท้ๆมันแป้นดีจ้ะเด่นก็แป้นต้นไม้ใหญ่จังซี่แหละ เย็นเย็นจ้ะเข้ามาในนี่ จ้ะเห็ดอีหยังนี่สองดอกใหญ่ๆอยู่นี่ ปาดนี่แม่ โอ้ย พี่จ้ะ เห็นนำกันบ่นี่เห็นนำฝรั่งฝั่งโขงบ่จ้ะนี่เบิ่งนี่นี่นี่ ฝรั่งฝั่งโขงสิจับเบิ่งกันเห็ดอีหยัง โอ้ย คือจัง อันนั้นแท้โอ้ย โอ้ยเห็ดผึ้งนี่ล่ะจ้าพุ่นน่ะ เพิ่นดอกใหญ่บ่เอาจ้าพุ่นน่ะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า พูนพูน ดอกเฒ่าละดอกใหญ่ละจ้าบ่เอาจ้ะ สองดอกดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย อันนี้ตามทางจ้ะ ย่างตามทางมันอัน มีแต่หญ้า บ่หกดอกจ้ะ เพราะย่างเล่นอยู่ ข้างหน้ามีฝรั่งมาย่างผู้หนึ่ง เพิ่นอัน คนเดียวได้จ้ะมาย่างปลาไปวังๆแล้วนี่เห็ดน้ำหมาก นี่จ้ะเห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก พุ่นน่ะ แข็งทุกดอกจ้ะเห็ดน้ำหมากนี่แข็ง แข็งดีดี บ่เอาจ้ะ เห็ดดินเห็ดน้ำหมากหลายจ้ะ ถ้าฝรั่งฝั่งโขงบ่กินก็ ฝรั่งฝั่งโขงไม่กินจ้ะเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดดิน เห็ดนาแลน่ะจ้ะ นี่ดอกงามๆ ยังงามๆอยู่จ้ะฝรั่งฝั่งโขงบ่เอาดอก เอาไว้ให้เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะไปเฮาไปต่อ ดอกบักงามจ้ะพู้นน่ะ เลี้ยวไปน่ะ เหลืองหุยหุยอยู่ ตรงนี้ โอ้เขามาตัดไม้จ้ะเบิ่งเด็กกิ่งไม้ กิ่งไม้ล้มทับล้มนอนอยู่จั่งซี้น่ะเขาตัดนี่นะ เขาตัดแล้วเขาซิกอันกิ่งมันออกแล้วเขาก็เอาต้นใหญ่ๆมันออกไปกองไว้ข้างนอกจ้ะ นี่เห็ดเฮาน่ะ นี่ ดอกงามๆเลยจ้ะพุ่นน่ะ โอ้แข็งเกิกเดิกอยู่ บ่เน่าบ่หยังเลยจ้ะ บ่มีขาเน่าขาแมงเลยเห็ด ช่วงนี้ งามคักงามแน่ ไปหาไปเรื่อยๆอีกจ้ะ โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะย่างไก่ เบิ่งแน่ดอกเห็ดผู้ใดสิบ่ไก่จ้ะ สีดอกเห็ดก็ได้ไผสิบ่ไก่เนาะ <laughs> กินได้อยู่จ้ะ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ก็เอา ไม่ใช่เห็ดเราก็เอาเหมือนกันจ้ะ แห้งเหี่ยวแน่ เห็ดไผ่ก็เอาจ้ะหนานี้บ่แม่นเห็ดเฮาก็เอา คือการเห็ดไผ่ก็เอาได้ จ้ะ เบิ่งดูเหลืองๆอยู่หั่นฝรั่งฝั่งโขงเห็นมันแม่นหยัง ว่าแม่นเห็ดหรือว่าแม่น ปาดเห็ดจ้ะจุ่มกันอยู่งามแท้งามว่า เบิ่งนั่นน่ะ ปาด ติโทปาติโท ปาดขอโทษขออภัยปาดดูจ้ะพุ่นนะ ว่าให้ปาดจังไดนี่นะโอ้ย สี่ดอกปาดให้ถ่ายรูปในเด้อจ้ะ ปาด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 ขอโทษขออภัย Farang Fang Kong ถ่ายรูปเนี่ยจ้ะโอ้ย เวลาเจอเห็ดมันตื่นเต้นจ้ะเวลา ย่างเมื่อยไปได้ก็บ่เมื่อยจ้ะถ้าพ่อเห็ดน่ะ โอ้ย สาน้ำถ่ายรูปเด้อจ้ะขอโทษขออภัยปาด สิโทคอมึง เห็ดอีหยังงามแท้งามว่ะ ปัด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  โอ้ ไปจ้ะต่อ ต่อไปต่อ หาคนประก่อน โอ้ ปาด สะอ่อน มีอีกว่าจ้ามองมอง มองซอย Farang Fang Kong เนี่ย จ้ะโอ้ย เมื่อย นั่งพักผ่อนก่อนโอ้ยฮ้อนแฮง แดดแดด ตามหาเห็ดมันปูคือประเทศอื่นที่เพิ่นได้ก็บ่มีจ้ะ เบิ่งนั่งเปื้อนนั่งจังซี่ล่ะโลดกลางถนนเลยจ้ะปวดขานั่งเหยียดขาเลยเมื่อย เบิ่งเห็ดที่เฮาได้จ้ะ ส่วนมากหน้านี้มีแต่เห็ดอันนี้จ้ะ อยู่ป่า Farang Fang Kong มามีแต่เห็ดอันนี้จ้ะ เห็ดหมวกดำมัน เซฟหมวกดำยังบ่ได้จ้ะปีนี้ทุกปี Farang Fang Kong ได้หลายแล้วจ้ะกับขาลายอยู่ลุง ปีนี้เขาตัดต้นไม้หลาย Farang Fang Kong บ่เห็นเลยเห็นแต่เห็ดอันนี้จ้ะ Farang Fang Kong เห็นแต่เห็ดอันนี้ เซามีแฮงตัดขาเห็ดก่อนจ้ะเมื่อย ฮ้อนสิเป็นลมเป็นแล้ง เห็นประเทศอื่นเพิ่นเก็บอันเห็ดมันปู Farang Fang Kong ก็อยากเก็บจ้ะ ตามหาอัน ก็เลยบ่พ้อคือเพิ่นซ้ำ พ้อแต่เห็ดเหลืองนี่ล่ะ เห็ดผึ้งเหลืองละ ปีที่แล้ว Farang Fang Kong ได้หลายหลายจ้ะ เดือนนี้ล่ะ ปีนี้บ่ได้ ปีนี้ไม่พอเลย 30 กว่าองศาจ้ะ ฮ้อนแฮง ฮ้อนแต่ว่ามีลมวีวีอยู่จ้ะ อยู่ในป่ามันก็เลยหายใจออกแน่เลย บ่ปานใด คันบ่มีลมมาซอยนี่ โอ้ย ตายคักๆ เซาแดดตายคักๆ นี่จ้ะ เมื่อยหลาย ถ้าหน้าเห็ดออกหลายๆจ้ะ เก็บมันเก็บม่วนขนาดเนาะจ้ะเนาะ หน้าเห็ดออกหลายๆ หน้านี่ ได้พอส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะ ส่ำว่าเที่ยวมาจอบป่าเนาะจ้ะเนาะ ต่างมาย่างเล่นย่างหยังนั่นล่ะ ได้ดอกงามๆ เก็บทุกมื้อพอได้ไปตื้มกันไว้แกงจ้ะ มื้อละเล็กละน้อย มื้อละอันนั้น 10 ดอกจ้า <laughs> 10 ดอก 5 ดอก 10 ดอก มาตื้มกันจ้า เบิ่ง น่าฮักบ่จ้ะ ตะเลาะแต่แหละ น่าฮัก น่าฮัก เห็ดไข่ก็มีจ้ะ เห็ดไข่เอาคนไทยก็นิยมกินอยู่จ้ะ เห็ดไข่คือบ้านเฮาแหละ แต่ว่ากลิ่นเพิ่นจะบ่แฮงคือบ้านเฮาเด้อจ้ะ กลิ่นจะบ่หอมแฮงคือบ้านเฮา แต่อันนี้เป็นคือเห็ดไข่เขียวๆ คือเห็ดไข่เลยจ้ะ แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ Farang Fang Kong กับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าเนาะจ้ะ ตามล่าหาเห็ดจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong แหน่เด้อจ้า เบิ่งแยงกันไปว่า Farang Fang Kong สิพาเก็บเห็ดมื้อใดได้มันๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็ว่าลอยๆ ลอยๆ จังซี่ล่ะจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ว่า Farang Fang Kong สิยามใดสิได้เห็ดหลายๆ งามๆ อวดพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเม้นต์เด้อจ้าเด้อ ที่คอยเบิ่งคอยแยง Farang Fang Kong มาตลอดนะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ